สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูจอยอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการหาผลบวกโดยการทำให้ครบสิบนะคะ การหาผลบวกโดยการทำให้ครบสิบเป็นยังไงนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ อ่าครูจอยให้ห้าบวกกับแปดครูจะกำหนดให้ห้าบวกกับแปดครูจอยมีโดนัทเคลือบน้ำตาลอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วมีโดนัทเคลือบช็อกโกแลตหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ ก่อนอื่นเลยครูจอยนำกรอบสิบมาเพื่อ ให้เด็กๆมองเห็นว่าเราสามารถนำมา รวมกันในกรอบได้ยังไง โดยการทำให้เต็มสิบก่อน โดยลำดับที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำโดนัทเคลือบช็อกโกแลตกี่ชิ้นคะ ห้าชิ้นมาใส่ในกรอบสิบก่อนเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าวหมดแล้ว กรอบสิบเต็มหรือยังคะ ยังไม่เต็มเลย แล้วเราทำยังไงเอ่ย เราเอาโดนัทเคลือบช็อกโกแลตมาใส่สิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า เห็นไหมคะ เต็มกรอบสิบแรกแล้ว โดนัทยังเหลือ ใช่ไหมคะ จากนั้นเราทำยังไงดี เห็นไหมคะ กรอบสิบแรกเต็มแล้ว เราต้องเอาไปใส่ในกรอบสิบที่สอง เห็นไหมคะ โดนัทเคลือบน้ำตาลห้าชิ้น โดนัทเคลือบช็อกโกแลตห้าชิ้น ก็รวมกันทั้งหมดเป็นสิบชิ้นนะคะ โดนัทเคลือบช็อกโกแลตห้าชิ้น เคลือบน้ำตาลห้าชิ้น แล้วเราเอาโดนัทที่เหลือมาใส่ในกรอบสิคะ หนึ่ง สอง สาม หมดแล้วใช่ไหมคะ โดนัทเดิม โดนัทเคลือบช็อกโกแลตเดิมเรามีแปดชิ้น เราเอามาใส่ในกรอบสิบแรกห้าชิ้น เพราะฉะนั้นที่เราเอามาใส่ในกรอบสิบที่สอง สามชิ้น กรอบสิบแรกเต็มสิบแล้ว ก็คือเราเอาห้ามาบวกกับห้าได้เท่ากับสิบ เพราะฉะนั้นเหลือตัวเลขที่เรายังไม่บวกก็คือสาม ใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นสิบบวกสามเท่ากับสิบสามนะคะ ดังนั้นห้าบวกแปดได้เท่ากับ สิบสาม นะคะ อ่ะ เราไปดูกันต่อไป ถ้าครูจอยให้เป็นแปดบวกห้าล่ะคะ โดยครูจอยใช้ช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลแล้วก็เคลือบช็อกโกแลตเหมือนเดิมนะคะ เรานำอะไรก่อน โดนัทเคลือบน้ำตาลมาใส่ในกรอบสิบก่อนใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ้อ มีแปดชิ้นค่ะครูจะนับเกินไปหนึ่งเห็นไหม แล้วเราก็เลยเอาโดนัทเคลือบช็อกโกแลตมาใส่หนึ่ง สอง เห็นไหมคะ เต็มกรอบสิบแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็เอามาใส่ในกรอบสิบที่สอง หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ เด็กๆจะเห็นว่าแปดบวกห้า แปดคือโดนัทเคลือบน้ำตาลใช่ไหมคะ แล้วเราเอาโดนัทเคลือบช็อกโกแลตมาสองชิ้นเพื่อให้เต็มสิบใช่ไหมคะ แล้วก็จะเหลือเป็นโดนัทเคลือบช็อกโกแลตที่ อยู่ในกรอบที่สองอีกสามชิ้นนะคะแปดบวกสองได้เท่ากับสิบ เหลืออีกกี่ชิ้นคะสิบบวกสาม ได้เท่ากับสิบสามนะคะ ดังนั้นแปดบวกห้าก็ได้เท่ากับ สิบสามนะคะ อ่าต่อไปเรามาดูที่เก้าบวกเจ็ดสิคะ จะให้เป็นอะไร ให้เป็นแอปเปิลเขียวกับแอปเปิลแดงนะคะ ก่อนอื่นเราทำอะไรดี เรานำมาทำให้เต็มสิบก่อนในกรอบสิบแรกใช่ไหมคะอ้าวแอปเปิลเขียวเอามาใส่แล้วยังไม่เต็มเลย เด็กๆทำยังไงต่อเอ่ย เอาแอปเปิลแดงมาใส่หนึ่งลูกหรือหนึ่งผลเต็มแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอาแอปเปิลที่เหลือไปกระจายในกรอบสิบที่สองยังไม่ซึ่งยังไม่เต็มสิบใช่ไหมคะ ก็จะได้เก้าบวกเจ็ด เก้าบวก หนึ่งใช่ไหมเห็นไหมแอปเปิลแดงหนึ่งลูก ที่เราเอามาใส่นะคะเก้าบวกหนึ่งได้ สิบใช่ไหมคะ แล้วที่เหลือล่ะคะ ที่เหลืออีกหก อีกหก เห็นไหมเรากระจายออกมาเป็นเจ็ดเท่ากับหนึ่งในกรอบสิบแรกแล้วก็หกในกรอบสิบสองนะคะ ก็จะได้เป็นกรอบสิบที่หนึ่ง สิบรวมกับหกในกรอบสิบที่สอง สิบบวกหกได้เท่ากับ สิบหกนะคะ เด็กๆยังจำการกระจายการบวกได้ไหม สิบห้าเท่ากับสิบบวกห้า สิบสี่เท่ากับสิบบวกสี่นะคะ ดังนั้นเก้าบวกเจ็ดได้เท่ากับ สิบหกนะคะ นี่คือวิธีการที่เด็กๆทำให้ เต็มสิบก่อนนะคะ ในตัวที่หนึ่งนะคะ แล้วเรานำมาบวกจากจำนวนที่เหลือนะคะอ่ะต่อไปคุณจะให้เป็นอะไร ให้เป็นเจ็ดบวกเก้าเหมือนกันเลย โดยนำแอปเปิลเขียวมาใส่ในกรอบสิบก่อน แล้วนำแอปเปิลแดงมาใส่สอง สาม อ้าว เต็มกรอบสิบแรกแล้ว แอปเปิลแดงหมดหรือยัง ยังไม่หมด เราก็นำมาใส่ในกรอบสิบที่สอง เพราะฉะนั้นเจ็ดบวกเก้าได้เท่ากับอะไรเอ่ย เจ็ดบวกสามก่อนใช่ไหมคะ เราทำในกรอบสิบแรก เจ็ดบวกสามได้เท่ากับสิบ แล้ว แอปเปิลที่เหลือล่ะคะ คือหกใช่ไหม เราก็เอาสิบมาบวกกับหก ก็จะได้เท่ากับสิบหกนะคะ ดังนั้นเจ็ดบวกเก้าก็ได้เท่ากับ สิบหก นะคะอ่ะต่อไปเรามาดูครูจะให้เป็นแปดบวกเก้าอ่ะครั้งนี้ครูจะลองให้เป็นจำนวนที่มากที่สุดขึ้นก่อน โดยครูจะเอามะเขือม่วงขึ้นก่อน นะคะ มะเขือม่วงทั้งหมดเก้า นะคะ แล้วยังไม่เต็มเลยครูจอยก็เอามะเขือเทศมาใส่อีกหนึ่ง เต็มแล้วนะคะ แล้วครูจอยก็เอามะเขือเทศที่เหลือไปใส่ในกรอบที่สองนะคะ ก็จะได้เป็นแปดบวกเก้า ในกรอบแรกเก้าบวกกับหนึ่งนะคะ แล้วกรอบที่สองก็เป็นเจ็ด แปด แยกออกเป็นได้เจ็ดบวกเจ็ดกับหนึ่งนะคะ เก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบ เห็นไหมคะ เก้าบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบ เก้าอยู่ข้างหลังนะคะ เก้ารวมกับหนึ่งเป็นสิบ เสร็จแล้วทีนี้เหลือมะเขือเทศอีกที่เจ็ด ก็จะได้เป็นเจ็ดบวกสิบก็ได้เท่ากับสิบเจ็ดนะคะ ดังนั้นแปดบวกเก้าก็ได้เท่ากับ สิบเจ็ด นะคะ แล้วเก้าบวกแปดล่ะคะ เราเอาอะไรเอ่ย เอามะเขือเทศมาใส่ก่อนใช่ไหมคะ แล้วเอามะเขือม่วงมาใส่ให้เต็มเลย แล้วก็เอาที่เหลือไปใส่ในกรอบที่สอง แปดบวกเก้าใช่ไหมคะ ก็จะได้เก้า บวกกับหนึ่งก่อน ก็คือมะเขือเทศบวกกับมะเขือม่วงหนึ่ง จะได้เป็นสิบ แล้วจำนวนที่เหลือที่เราแยกออกมาแล้วยังไม่นำมาบวกคือเลขอะไรคะ เจ็ด เหลือมะเขือม่วงอีกเจ็ดใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้เป็น สิบ เจ็ด นะคะ ดังนั้นเก้าบวกแปดได้เท่ากับ สิบเจ็ด อ่าหกบวกห้าคุณจะมีโบ สีส้ม หกอัน มีโบสีเหลืองห้าอัน คุณจะเอาโบสีส้มมาใส่ก่อนเลย แล้วเอาโบสีเหลืองมาใส่ สี่อันนะคะ แล้วที่เหลือ เกินจากกรอบสิบคุณจะเอาไปใส่ในกรอบสิบที่สองนะคะ ก็จะได้เป็นหกบวกห้า หกบวกห้าเรามาดูในกรอบสิบแรกสิคะ ห้าบวกอะไรได้สิบ ห้าคือบวกสี่ใช่ไหม ห้าบวกสี่แล้วเหลือโบอีกหนึ่งก็สี่บวกหนึ่งก็ได้เท่ากับหกเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเอา <coughs> ขอโทษค่ะ เราเอาสี่มาบวกห้าก่อน สี่บวกห้าได้เท่ากับสิบแล้วรวมกับโบที่เหลือเห็นไหมคะ ก็จะได้เป็น สิบเอ็ด ดังนั้นหกบวกห้าได้เท่ากับ สิบเอ็ดนะคะ แล้วถ้าครูจอยให้เป็นโบสีส้มห้าอัน โบสีเหลืองหกอันล่ะคะ เด็กๆทำไงดีเอาโบเหลืองมาใส่ก่อนเลย เพราะโบเหลืองเยอะกว่าใช่ไหมคะ เราจะได้หาได้เร็วขึ้น แล้วก็เอาโบสีส้มมาใส่ให้เต็มนะคะ แล้วที่เหลือเอาโบสีส้มไปใส่ในกรอบที่สอง อ่า เราก็จะแยกโบสีส้มออกมาได้เป็นอะไรกับอะไรดี สี่ เห็นไหมคะ โบสีส้มอยู่ในกรอบแรกสี่กับ ในกรอบที่สองคือหนึ่ง เห็นไหมคะ แล้วเรามาดูในกรอบสิบแรกก็คือหกบวกสี่เท่ากับสิบแล้ว เหลืออีกหนึ่งตัวก็คือหนึ่ง เรานำมาบวก เพราะฉะนั้นห้าบวกหกก็จะได้เท่ากับสิบเอ็ด ดังนั้นห้าบวกหกได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเจ็ดบวกเจ็ดล่ะคะ อ่าเจ็ดบวกเจ็ดเหมือนกันเลย เด็กๆเอาสตรอเบอรี่มาใส่ก่อน แล้วก็เอาเชอร์รี่มาใส่ให้เต็มในกรอบสิบ แล้วเชอร์รี่ที่เหลือเราก็เอามาใส่กรอบสิบที่สองให้เต็มนะคะเจ็ดบวกกับเจ็ด เห็นไหมคะ เราจะแยกเจ็ดของเชอร์รี่ออกไป เพราะเป็นอะไรในกรอบสิบแรกมีเชอร์รี่อยู่ทั้งหมดสาม กรอบสิบที่สองมีสี่เห็นไหมคะ เราก็จะแยกออกมาเป็น สามกับสี่ กรอบสิบแรกนะคะ เราเอา เจ็ดก็คือสตรอเบอรี่เจ็ดรวมกับเชอร์รี่สามก็จะได้เป็นสิบ รวมกับกรอบสิบที่สองที่สี่นะคะ เห็นไหมเจ็ดเราแยกออกมาเป็นสามกับสี่ แล้วจำนวนเต็มสิบแล้วเราก็จะได้เป็นที่สิบสี่ดังนั้นเจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับ สิบสี่นะคะ เด็กๆจะเห็นว่าในการหาผลบวกของจำนวนสองจำนวน เราสามารถทำให้ครบสิบก่อนนะคะ ถึงจะสามารถนำไปบวกในส่วนที่เหลือได้นะคะ ให้เด็กๆฝึกปฏิบัตินะคะ เราพบกันเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ